สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้พี่ง้อจะพาเด็กๆมาที่โรงเรียนคันนายาว ตามมาเลยนะคะ นี่โรงเรียนคันนายาวนะคะ ตามมาอีกตามมาอีก ตรงนี้เป็นประตูทางเข้านะคะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆเข้าประตูนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ง้อจะพาเลี้ยวทางนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวไว้ถ้าเปิดเทอมเราจะมีเก้าอี้ให้ผู้ปกครองนั่งรอนะคะ ช่วงนี้เราจะต้องเว้นระยะห่าง เราจะ ไม่ให้ผู้ปกครอง เข้าภายในโรงเรียนนะคะอ่ะเดี๋ยวตามพี่เงาะมาค่ะ โรงเรียนของเรา นี่นะคะ ชั้นของน้องอนุบาล สีชมพูสวยไหมคะ เดี๋ยวมาตามไปดูข้างบนกันนะคะบ๊ายบาย เด็กๆคะตอนนี้นะคะพี่เงาะอยู่ที่หน้า ห้องสมุดน้องหนู เป็นห้องสมุดของน้องอนุบาลเดี๋ยวพี่เงาะจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะตามมาเลยค่ะ ช่วงนี้เราปิดเทอมอยู่เราก็ยังไม่ได้เปิดนะคะแต่เดี๋ยวพี่เงาะจะแอบพาน้องๆเดินเข้าไปดูกันนะ นี่ ว้าวสวยไหมคะ น่า เดี๋ยวไว้ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนกันเมื่อไหร่ หมดโควิด เราก็จะได้เข้ามาอยู่ในห้องสมุดของเรานี่เห็นไหมคะ มีหนังสือเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะพาไปดูห้องอื่นต่อนะคะบ๊ายบาย อ่าเด็กๆตอนนี้นะคะ พี่ง้ออยู่ที่ ห้องบ้านบอลโรงเรียนของเรามีบ้านบอลด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ มีเชื้อไวรัสโคโรนาเราก็เลยปิดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไว้พอเหตุการณ์ดีขึ้นเราก็จะเปิดให้เด็กๆเข้าไปเล่นบ้านบอลนะคะ บ๊ายบาย